สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ YouTube Channel ช่อง Jast Sreepomsa นะฮะสำหรับในคลิปนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะมาพูดในเรื่องของการอัปเดตข้อมูลต่างๆของเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแต่งวิบากคันนี้นะฮะ ซึ่งทริปล่าสุดที่ผมเอาไปขี่เนี่ยมันก็ มันก็เสียเนาะต้องได้ยันต้องได้ถีบออกมาทีนี้ก็มีหลายคนแซวเนาะว่าเอ๊ะ มันสมควรที่จะเปลี่ยนรถ คันใหม่แล้วหรือยังนะฮะเปลี่ยนไปใช้รถวิบากที่เป็นวิบากจริงๆได้แล้วหรือยังนะครับ ซึ่งผมก็มีความคิดเห็นอีกแบบนึงนะเดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่าผมรู้สึกยังไงแล้วก็มีความคิดเห็นในเรื่องนี้ยังไงนะฮะ สำหรับในเรื่องของความคิดเห็นของผมเองเนี่ยผมโชคดีอย่างหนึ่งคือทริปล่าสุดที่ผมเอารถคันนี้ไปแล้วมัน มันเสียหายเนาะมันเครื่องมันมีปัญหานะฮะจนต้องได้ถีบได้ยันกลับมาบ้านนะฮะ ในทริปนั้นน่ะผมได้ลองขี่ ซี อาร์ เอฟ สองห้าศูนย์ แอล นะครับซึ่งผมเองก็ไม่ได้ขี่มานานแล้วล่ะ ตั้งแต่ขายรถไปแล้วก็ไม่ได้ขี่ลุยแบบนี้เนาะวันนั้นได้มีโอกาสได้ไปยกรถช่วยน้องเขาแล้วก็ขี่ออกมาจากอุปสรรคนะครับ ซึ่งความรู้สึกนะก็ดีนะเพราะว่ามันเป็นรถที่แรงมากเนาะเพราะว่ารถคันนั้นแต่งแต่งยางแต่งสเตอร์นะฮะ รถแรงนะครับแล้วก็สูงมันเจอก้อนหินก้อนเท่าครกก้อนเท่า คู่ถังกระมังเนี่ยมันก็ขี่ได้ขี่ข้ามไปได้ง่ายๆเนาะก็เออก็ดีแล้วก็โช้คนิ่มนะฮะโช้คมัน มันคือรถวิบากเนาะซึ่งเราก็รู้สึกดีนะแต่ว่ามีอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า มันไม่เหมือนเดิมก็คือว่า อาจจะเป็นเพราะว่าเราชินกับการใช้รถเวฟเนาะมันรถเบาไงเวฟเราก็ถอดชิ้นส่วนที่มันหนักๆออกด้วยนะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะ ซี อาร์ เอฟ ทำไมมันหนักจังเลย <laughs> ขี่แล้วมันไม่ชินมือเหมือนแต่ก่อนแต่ก็ไม่แน่เนาะถ้าเกิดเราขี่บ่อยๆเราอาจจะชินมือก็ได้นะฮะ เดี๋ยวเปิดไฟทิ้งไว้ปิดไฟก่อน ก็เลยมีความรู้สึกว่าเราขี่เวฟเนี่ยมันคล่องตัวนะฮะคล่องตัวแล้วเนาะ แล้วก็ ถามว่าในเรื่องของการลุยแน่นอนนะฮะมันอาจจะสู้วิบากจ๋าๆไม่ได้นะฮะ ในเรื่องของความสูงเองในเรื่องของการออกแบบโช้คหน้าโช้คหลังถึงผมจะเซ็ตโช้คมาให้มัน ให้มันดีแล้วนะฮะให้มันเหมาะ กับการ ขี่วิบากแต่ว่ามันมันก็ยังไม่ใช่เนาะต่อให้ผมไปเปลี่ยนมีหลายคนนะแนะนำให้ผมไปเปลี่ยนโช้คหน้าเนาะไปใช้ของ เค อาร์ ก็ได้หรือไม่ก็ใช้ของ เอ็น เอส อาร์ เนาะแต่ผมมองว่าถึงถึงใช้โช้คตัวใหญ่แต่ว่ามันไม่ได้โช้คมันไม่ใช่โช้ควิบากเนาะเราแต่งแล้วแน่นอนเราอาจจะทำให้มันนิ่มมันอะไรได้แต่ว่ามัน อาจจะมีช่วงช่วงระยะยุบอะมันไม่เหมือนรถวิบากแน่ๆนะฮะไม่เหมือนตัว upside down ของ เอ่อ ของไอ้ ซี อาร์ เอฟ อะของโชว่าแน่นอนนะฮะช่วงยุบมันน่าจะถ้าจำไม่ผิดจะสิบห้าเซนหรือยี่สิบห้าเซนนะฮะช่วงยุบมันเยอะมากแต่ล้อหลังเนี่ยคือประมาณสักยี่สิบห้าเซนได้นะฮะ แต่แต่รถเวฟคันนี้คือไม่ใช่เนาะอย่างที่เราเห็นนะมันก็ยุบได้ประมาณสักเท่านี้มั้งล้อหลังนะส่วนล้อหน้าก็สูสีกันนะฮะได้ประมาณสองนิ้วสองนิ้วครึ่งประมาณนี้แหละนะฮะ เนี่ยก็คือข้อจำกัดของรถเวฟ ยกเว้นถ้าเกิดเราจะไปแต่งช่วงล่างใหม่นะครับซึ่งเราก็ต้องทุ่มตังลงไปอีกนะฮะ ผมก็มองว่า ถ้าเกิดเราแต่งช่วงล่างใหม่เนี่ย ปัญหาที่ตามมาก็คือในเรื่องของช่วงล่างเนี่ยมันดีอยู่แล้วทีนี้มันก็จะมีเรื่องของความแรงของเครื่องยนต์ มันไม่จบครับ เราแต่งมันก็แต่งไปเรื่อยๆใช่ไหมแต่งไปเรื่อยๆแต่งไปเรื่อยๆนะฮะ หรือเราจะเปลี่ยนไปใช้รถอย่าง ซี อาร์ เอฟ สามร้อย เลยนี่คือมันก็ดีนะ เครื่องยนต์มันแรงดี มันจะสามารถเราพาพาเราผ่านอุปสรรคยากๆไปได้ แล้วก็ช่วงล่างมันดีเนาะ ซึ่งผมเองก็รู้สึกดีนะเออก็มีความแบบเออถ้าเราได้รถคันนั้นก็คงจะดี แต่ทีนี้หลังจากที่รถคันนี้มันเสียขึ้นมาเนี่ย ผมกลับรู้สึกว่าเออมันเป็นความโชคดีอย่างหนึ่งของรถเวฟนะ ก็คือว่าวันนั้นน่ะที่ไปเรามี ซี ที หนึ่งสองห้า ไปด้วย เราก็ได้มีโอกาส เปลี่ยนชิ้นส่วนอะไรต่างๆนะฮะ สลับกันสลับกันเนาะ เพราะว่าไอตัวเวฟร้อยยี่สิบห้ากับตัว อ่า ซี ที เนี่ยหลายหลายชิ้นไอพวกหัวเทียนน่ะพวกปลั๊กนกกระจอกพวกอะไรเนี่ยมันมันใช้ด้วยกันได้อะพูดง่ายๆ ก็เลยเออมันก็เป็นโอกาสได้ที่เราได้ลองเทสลองทดสอบถ้าเกิดรถเรามีปัญหาอยู่กลางป่า นะฮะเครื่องไม้เครื่องมือก็เครื่องไม้เครื่องมือแบบง่ายๆนะฮะบ้านๆเครื่องมือติดรถเนี่ยก็สามารถใช้ ซ่อมแบบง่ายๆได้นะฮะนี่คือความดีงามของของรถเวฟเนาะมันเป็นรถที่ ง่ายต่อการซ่อมแซมถ้าเกิดมีปัญหานะฮะถ้าเกิดมีปัญหานะถ้าเกิดรถใหม่ก็ความมีปัญหามันอาจจะไม่มีก็ได้นะอาจจะตัดความ ไม่สบายใจเรื่องนี้ออกไปได้จริงจริงไหม แล้วก็ เอาอย่างนี้ละกันถามว่าข้อดีข้อเสียเนาะ เดี๋ยวไล่ให้ฟังแล้วกันว่าข้อดีของ ซี อาร์ เอฟ เนี่ยก็คือเครื่องแรงแล้วก็ช่วงล่างมันได้แล้วมันก็เป็นรถที่ถูกออกแบบให้เป็นวิบาก จ๋าๆเลยแต่ว่าน้ำหนักนะฮะถึงตัว สองห้าศูนย์ แอล เนี่ยน้ำหนักอาจจะอยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลถือว่าไม่หนักมากนะเปรียบเทียบกับตัวเรนลี่ที่ผมเคยใช้อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อย หกสิบกว่ากิโลหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดกิโลมั้ง ก็ถือว่าเป็นรถที่ขี่ง่ายแล้วล่ะสำหรับไอ้รถวิบากเนาะ ซี อาร์ เอฟ แต่ว่า พอเราขี่เวฟเนี่ยขี่รถเบาๆจนชินมือแล้วพอเราไปขี่เนี่ยเรารู้สึกเลยว่ามันมันค่อนข้างจะจะหนัก ไอเนี้ยคือยังไม่ได้ลงโคลนลงอะไรแบบจริงจังนะคือผมมีความทรงจำที่ว่าเราไปลงโคลนแล้วเราปั้มรถนะมันมันเหนื่อย <laughs> จริงๆนะครับมันเหนื่อยมันหนัก มากแล้วมันก็มันกินพลังของเราไปเยอะนะฮะพอเราเอารถเวฟไปเนี่ยก็คือ มันเบานี่คือมันเบาแรงเราเยอะมากนะพอเจออุปสรรคที่มันเจอโคลนเนี่ยเจอโคลนหนังหมูเจอโคลนที่มันเละๆนะฮะ คือมันมันง่ายต่อต่อ คือมันง่ายกับเราเนาะ <laughs> มันง่ายนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึก ติดใจแล้วของรถสไตล์เวฟก็คือผมชอบระบบคลัตช์ออโต้ บิดอย่างเดียวนะฮะบิดอย่างเดียวเจออุปสรรคก็ถอนเกียร์ลงมาเนาะเกียร์สองเกียร์หนึ่งก็ว่ากันไปนะฮะ ส่วนรถมีเกียร์เนี่ยมันก็ต้องเยอะคลัตช์ใช่ไหมเยอะคลัตช์เยอะอะไรให้มัน ให้มันเอ่อเขาเรียกอะไรล่ะ ถ้าเกิดถ้าเกิดบางจังหวะเนาะเราเราอาจจะไม่เก่งเลยมั้งบางจังหวะเนี่ยเราเราเยอะคลัตช์ เราเลี้ยงเลียคลัตช์เนาะเลี้ยงคลัตช์มากไปเนี่ยเดี๋ยวก็คลัตช์ไหม้อีกนะครับบางอุปสรรค เรา คือผมเชื่อว่าหลายๆคนคงที่ทำคลัตช์ไหม้นะก็คือไม่ได้อยากให้คลัตช์มันไหม้หรอกแต่ว่าจังหวะนั้นน่ะ มันพอดีมันพอดี คลัตช์มันไหม้พอดีเนาะก็ มันก็ไหม้เนาะก็จะว่ายังไงล่ะเพราะว่าผมเคยเคยไปกับทริปทริปใหญ่ที่เขาขี่ ซี อาร์ เอฟ เนาะก็จังหวะที่มันต้องเร่งเนาะต้องเร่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 งก็ อาจจะมีเยอะคลัตช์บ้างอะไรบ้างนะฮะก็ทำให้คลัตช์ไหม้ไปนะครับแต่ว่าคลัตช์ออโต้เนี่ย บิดอย่างเดียว <laughs> ดีงามมากบิดอย่างเดียวแต่ว่าบางคนก็บอกว่ามันไม่สนุกนะฮะไม่สนุกก็จริงนะครับมันก็ บิดแล้วก็ด้วยความเบาของรถเราก็ยันเนาะสองขายันซ้ายขวาไปเรื่อยๆนะครับ แต่ข้อเสียของเวฟก็มีนะก็คือช่วงล่างมันเตี้ยนะฮะ มันไม่สู้ ซี ไอ เอฟ นะครับเวลาเราเจอก้อนหินใหญ่ๆอย่าง ล่าสุดที่ผมไปเนี่ย ไปโดนหินนะฮะนี่ หิน หินก้อนใหญ่นะครับเออผมเปลี่ยนท่อแล้วเนาะลืมไปตรงนี้มันบุบเลย มันชนชนหินนะฮะ ท่อส่วนนี้ก็ยุบขึ้นมาเลยนะครับ ก็นั่นแหละนะฮะมันเตี้ยนะครับทีนี้ถ้าเราจะทำให้มันสูงขึ้นเนาะ ก็ดีนะ สูงขึ้นก็คือเปลี่ยนโช้คอัพหน้าเงี้ย เปลี่ยนโช้คอัพหลังนะครับให้มันเหมาะกับการเป็นรถสปอร์ตมากไม่ใช่สปอร์ตผิดให้มันเหมาะกับการเป็นรถ เอ่อทั่วไอ้รถวิบากมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่ง ผมก็เห็นหลายคนทำเนาะก็เปลี่ยนโช้คอัพหน้าโช้คอัพหลังนะครับใส่สวิงอาร์มใส่อะไรก็ว่ากันไปให้มันสูงขึ้นนะฮะ คือถ้าถ้ารถเวฟเนี่ยมันสูงขึ้นกว่าที่มันเป็นอยู่ตอนนี้มันจะขี่ได้สนุกมากขึ้นจริงๆนะครับ ด้วยความที่เป็นคลัตช์ออโต้เป็นอะไรเนี่ยก็แบบมันสามารถผ่านอุปสรรคได้อยู่แล้วน้ำหนักตัวก็ตอนนี้ยังไม่ได้ชั่งนะครับแต่ผมคิดว่าคงไม่ถึงร้อยกิโลเพราะว่าผมก็ เอาอะไรที่มันไม่จำเป็นออกค่อนข้างจะเยอะนะครับแต่ส่วนที่จำเป็นอย่างพวกกรองอากาศพวกอะไรเนี่ยผมก็ยังเก็บไว้เหมือนเดิมกรองอากาศกรองน้ำมันนะฮะ ไม่อยากเอาออกเนาะเดี๋ยวมันจะมีปัญหานะครับ เวลาเราไปทางฝุ่นไปทางอะไรเนี่ยเดี๋ยวมัน มีปัญหาเนาะก็ ก็เริ่มชินมือกับรถเวฟนะครับ <laughs> พูดง่ายๆก็เริ่มชินมือกับรถเวฟนะฮะแต่ก็ไม่แน่นะครับอนาคตถ้าเกิด เอ่อ ยังไงล่ะคือผมมองไปถึงรถสูตรมากกว่า <laughs> รถไม่ใช่ว่ารถสูตรแบบ รถเอพวก วาย แซด พวกอะไรนะแต่ผมมองพวกเอผมมองอยู่รุ่นหนึ่งนะครับมองอยู่กำลังศึกษาข้อมูลก็คือตัว เค แอล เอ็กซ์ ใช่ไหม K เค แอล เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสี่สิบ จี อ่ะเพราะว่าน้ำหนักมันเบานะฮะแล้วก็ ลองถามพี่ๆที่เขาเล่นแบบสายป่าจ๋าๆมันก็เป็นรถที่ไปได้นะแต่ว่ามันยังว่านั่นแหละมันก็มีคลัตช์มือเนาะแล้วก็ตัวคลัตช์เองก็เป็นจุดอ่อนของรถ หนึ่งร้อยสี่สิบ จี เหมือนกันนะครับ ก็พูดง่ายๆก็คือว่าหลายคนก็ทำคลัตช์ไหม้เนาะเพราะว่ามันกำลังเครื่องมันอาจจะไม่ถึงก็เลยอ่ะไม่ใช่ไม่ถึงหรอกกำลังเครื่องมันมีไม่เยอะเนาะแล้วพอเราไปบิดแล้วแล้วมันไม่มาอย่างที่เราคิดเราอาจจะดึงคลัตช์ช่วยอย่างเงี้ย ก็มีโอกาสสูงที่คลัตช์จะไหม้นะฮะ แม้แต่ ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ก็เหมือนกันนะครับเห็นหลายคนว่า คลัตช์มันไหม้คลัตช์มันไหม้ ง่ายนะฮะก็ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาขับกันยังไงนะฮะซึ่งผม ที่จริง ดับเบิลยู อาร์ ก็เป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่ที่น่าใช้เหมือนกันนะ เพราะว่าตัวช่วงล่างอะไรมันก็โอเคนะฮะแต่ผมติอยู่อย่างเดียว ดับเบิลยู อาร์ ก็คือว่ามัน น้ำหนักมันไม่น้อยนะครับเราดูจากสเปคเนี่ยก็คือหนึ่งร้อยสามสิบกว่ากิโลกรัมจริงๆมันหนักซูซีกันกับตัว เอ่อ ซี อาร์ เอฟ สามร้อย แอล เลยนะฮะก็ก็ไม่เบาเหมือนกัน นะครับ ก็อาจจะต้องไปลองขี่บ่อยๆเนาะ หาข้อสรุปของตัวเองให้ได้แต่ว่าตอนเนี้ยมีความ สุขแล้วก็สนุกกับรถเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคันนี้อยู่พอสมควรแล้วนะฮะมันก็สามารถพาเราไป อุปสรรคที่มัน คือถ้ามันไม่ยากจริงๆมันก็ไปได้นะครับต่อหรือว่าต่อให้มันยากจริงๆก็ เรามีเพื่อนใช่ไหมอ่าเพื่อนก็หิ้วก็หอบกันไป <laughs> นะครับเรารถเบาอ่ะแล้วก็เพื่อนช่วยเราก็เพื่อนไม่ลำบากด้วยนะครับ ก็มาพูดให้ฟังแล้วกันเนาะว่า ว่ามันเป็นยังไงใช่ไหมอ่าก็ตอนนี้ก็แฮปปี้ดีกับรถวิบากเวฟคันนี้นะครับโอเคในคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวจะมี อาจจะมีออกไปเที่ยวออกไปทริปอีกอยู่เหมือนกันนะฮะเกี่ยวกับรถเวฟวิบากคันนี้นะครับ แล้วก็ เอ่อทริปที่ไปเนี่ยจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันเนาะคลิปจะได้แจ้งเตือนทุกครั้งที่ผมลงผมอัพอัปเดตเนาะ อ่าโอเคครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ